ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว 9yin ทุกท่านเนาะโอเค วันนี้ ผมจะมาทำวิธีการทรยศสำนัก เรามาดูที่เงื่อนไขมันก่อนดีกว่าทรยศสำนักเนี่ยคืออะไร การทรยศสำนักเนี่ย มันจะ ไปได้ ไปสำนักอื่นได้โอเคเนาะไปสำนักอื่นได้ผมวงเล็บก่อนนะการทรยศสำนักเนี่ยคือมันสามารถไปสำนักอื่นได้ อย่างตอนเนี้ยผมอยู่บูตึง โอเค ผมจะไปเข้าสำนักอื่นเนี่ยมันเข้าไม่ได้เพราะว่ามันติดเงื่อนไขคือสำนักอื่นเนี่ยคุณต้องไม่ติดเงื่อนไขอยู่สังกัดสำนักใดทั้งนั้นคุณถึงจะเข้าได้ แต่เนี้ยอย่างที่บอกผมจะไปเข้างอไบผมอยากจะไปเล่นงอไบ ตอนนี้ผมอยู่บูตึงผมก็ต้องทรยศจากบูตึงไปก่อนโอเคเรามาดูกันนี่เลยการกบฏตัวเนี้ยมันเสียอะไรมั่ง มันเสียอะไรมั่ง เราก็ไปดูกันแรก โอเคเนาะ มันจะเสียอะไรมั่งคือมันจะลบทั้งหมดเลย ที่เป็นปานเรา นี่ปานขั้น36มันจะลบทิ้งเลยแล้วก็ skill เนี่ยผมมี สองอันแล้วนี้ มันจะลบออกเลยทันที คุณจะฝึกถึงขั้นอะไรก็ช่างปาน สำนักคุณจะฝึกถึงปาน6ปาน7มันลบออกหมดเลยทุกอย่างเลย เข้าใจเนาะโอเคเนาะเรามาดูวิธีการรับกัน ผมยังไม่พูดถึง2ตัวนี้เนาะผมจะมาทรยศเลยทรยศ เรามาวิ่งมาที่ตัวนี้เลยทุกสำนักจะมี ที่ยืนเนี่ยที่มันยืนอยู่เนี่ยมันจะยืนเรียงตัวกันอยู่เลย3ตัวเนี้ย เราไปที่ชี้นำกบฏตัวแรกโอเคเนาะกดเข้าไป วิธีการกดเนี่ยบางคนบอกกดแล้วมันกดไม่ได้พี่มันกดไม่ไป มาดูเงื่อนไขตรงนี้เนาะเงื่อนไขมันเขียนไว้เลย คุณต้อง ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ปาน2เปิดแล้วโอเคเนาะคุณต้องไม่เป็นเจ้าสำนักรักษาการ ไม่ได้เป็นผู้ดูแลไม่เป็นผู้อาวุโส และไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขกิจกรรม หาประสบการณ์ลงเขาก็คือค่าลงเขานี่แหละลงเขาโอเคแล้วก็ ต้องออกสำนักมากกว่า30วันก็คือ เนี่ย ในตรงเนี้ยถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยเรากดออกปุ๊บ เราเข้าสำนักมาเนี่ย มันจะเขียนว่าเข้าสำนักเนี่ย30 วัน มันจะติด cooldown พูดง่ายๆมันจะติด cooldown อ่ะ30 วันแต่ว่าอันเนี้ยผมยังไม่เคยออกเข้ามาแรกละ มันตอนเนี้ยมันเปิดแล้วเราสามารถ ทรยศได้เลยเรามาดูเงื่อนไขเรามาลองกัน เรามาต่อเลยว่าโอเคผมกดเข้าไปอันแรกเนาะแล้วก็ ปุ๊บปุ๊บผมทำหมดแล้วตามนี้เลย โอเคเนี่ยแล้วก็กดคือมันลบทุกอย่างทั้งหมดฉายา อะไรทั้งหมดที่คุณเกี่ยวกับสำนักเนี่ยมันจะลบทั้งหมดเลยรวมถึงชุดแฟร์ด้วยชุดแฟร์เนี่ยมันไม่ลบแต่ว่าเราไม่สามารถใส่ได้ โอเคเนาะแฟร์ที่เป็นแฟร์สำนักชุดฐานะเอาผมเรียกชุดฐานะมากดีกว่า โอเคของชดเชย มันก็จะไปโผล่ตรงที่ ฝึกสำนักเมืองชูโจโอเคเดี๋ยวทรยศเสร็จแล้วเราไปดูว่าเราได้อะไรโอเคเนาะ กลับคืนมามั่ง ก็รับภารกิจ ก่อนรับภารกิจหนึ่งเลยคือต้องถอดทั้งหมด ชุดอะไรเนี่ยถอดออกให้หมดมันถึงจะปลดได้ มันถึงจะรับภารกิจได้โอเคผมรับภารกิจมาแล้ว เห็นไหม รับภารกิจมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมาโผล่นี่ ทรยศสำนัก ผมใส่แล้วเดี๋ยวผมใส่ก่อน ผมรับภารกิจมาแล้ว เดี๋ยวไปตีมอนแล้วมันนี่มันสู้ไม่ได้ โอเค ไปแล้วก็ ทำตาม step เดิมกดแล้วก็ให้มันวิ่งไปเฉยๆวิ่งไป ผมจะบอกก่อนว่าที่ผมทรยศเนี่ยไม่ได้ว่า ตอนแรกนะผมในความคิดผมว่าปานสองอ่ะมันยังไม่มีรีเมคแต่ตอนนี้รีเมคมันเข้ามาแล้ว คือผมตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะ อะไรนะ คือจะเล่น เทียนกัน โอเคเนาะตั้งใจตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> ก็เลยตอนนี้มันเข้ามาแล้วเราก็มาแล้วก็ไปเราก็เลยไปอยู่นั่นยาวๆเลยดีกว่าโอเคเราก็รับภารกิจ ตามนี้เลยเนาะ ภารกิจ ตึง เอาไปไหนแล้ว นี่แหละทางเบา อันนี้แหละวันนี้มันเปลี่ยนชื่อ quest จากทรยศเป็นนี่ เราก็มาหาเจ้าสำนัก บรรลุ บรรลุอย่างเดียวกดเข้าไปนะ เสร็จแล้วเราในกระเป๋าเราจะได้ป้าย ตัวนี้มา โอเคทรยศ เราก็ไปตาม ทรยศมันจะเขียนว่าให้ปลด สมบัติออกทั้งหมดก่อนนะอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ปลดออกให้หมดก่อน เรามีอะไรให้ปลดออกให้หมดเลย ปลดไป เห็นป่ะ ชุดฐานะ เราก็กดด้วยโอเคกดแล้ว เอานะ พอเราจากหลังจากเรารับเฟสอันนี้เสร็จแล้วเราทำเสร็จแล้ว เราได้ป้าย ทรยศสำนักมาแล้วเราก็มาคลิกที่ตัวเดิม ที่ผู้ชี้นำกบฏเนี่ย คลิกบรรทัดที่2ข้ามี หลักฐานทรยศสำนักแล้ว ข้าต้องการทรยศสำนักปึ๊บกดเข้าไป ปรับ มันก็จะเด้งมาหน้าเนี้ย โอเคถ้าเกิดใคร ชอบดูเนื้อเรื่องมันชอบก็อ่านไปว่า ตัวเนี้ยทำผิดอะไรบ้าง ไปทำผิดอะไรมาเสร็จแล้วจะต้องทำไง โดนเจ้าสำนักกระทืบ ออกจากสำนักโอเคเราก็ลงมาก่อนมัน เราไปเผลอกระทืบ คนมาก็เลยกลายเป็นว่า โดนเข้าใจผิด ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราก็อ่านในเรื่องไป โอเค เจ้าทำผิดมา ข้าตัดสินใจเองแล้วข้าจะไปจากพุทธึง แต่ว่ามันเสียเวลาไหมมันก็เสียเวลาแหละเพราะว่าเราต้อง up skill up อะไรมาเนาะ แต่ว่า มันก็ได้ดีอย่างหนึ่งที่มันติดตัวมาก็คือปาน ไอ้ไม่ใช่ปาน <laughs> จุดโอเคเนาะผมได้จุดบูตึงติ่งมาโอเคไม่เป็นไร เสร็จแล้วมาดูกันว่ามันหายไปขนาดไหน ดูหัวผมนะ หัวผมอะแม่งไปอยู่อ่อนแออีกอะกลายเป็นว่าผมอะ ตอนนี้ผมทำอะไรยังทำอะไรไม่ได้เลย quest ปานสองก็รับไม่ได้เพราะว่า ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้อ่อนแอมาก เดินไปสะดุดต่อไม้ก็ตายแล้วอะไรประมาณนี้ นะโอเค ก็เพียงเท่านี้ เสร็จแล้วของที่จะได้คืน เราจะต้องเข้าสำนักก่อนแล้วก็ไปรับที่โรงฝึกชูโจเนาะมันจะมีของให้คืนมาแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะได้เยอะได้น้อย อันนี้ผมไม่ได้คำนวณแต่คือผมใจผมมุ่งไปที่ นี่แล้วโอเคนี่แล้วมุ่งไปที่ฮอไบแล้วโอเคผมดึงได้สร้างตัวผู้หญิงมาโอเคเนาะสำหรับท่านใดที่ต้องการจะทรยศก็ตามคลิปเลย ง่ายๆสั้นๆทุกสำนักจะคล้ายๆกัน ก็คือไปเหมือนกันเนี่ยไปหาตัวนี้แต่ว่าเนื้อเรื่อง quest เนี่ยมันจะแตกต่างกันหน่อยนึงแต่ก็เราเสร็จแล้ววิธีการกดเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดโอเคนี่เป็นการ ออกสำนักแบบ ลบหมดทุกอย่างทรยศเลยเพื่อจะไปสำนักอื่นโอเคเนาะ ตอนนี้พลังปานผมก็อ่อนแอ เลือดอยู่แค่500 ก็เดินไปทางไหนพวกตีก็ตายเลยอะไรประมาณเนี้ย อ่ะโอเคก็ขอ ไงก็มันผิดพลาดตรงไหนผมขอไปด้วยแล้วขอสวัสดีเลยละกัน สวัสดีครับทุกท่านเลย